ในช่วงชีวิตของคนเรามักจะมีจุดวิกฤต แล้วก็มีช่วงเวลาที่มืดมิดมองไม่เห็นทางนะคะ แต่ถ้าในวันนั้นนะคะ คุณลองเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ แม้จะเห็นแสงลิบหรี่อยู่ตรงปลายทางนะคะ แต่ถ้าคุณไม่หยุดเดิน วันหนึ่งคุณจะพบทางออกของชีวิตของคุณ เหมือนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โคลัมบัสได้นำคณะออกเดินเรือไปเพื่อค้นหาดินแดนใหม่พวกเขาเนี่ยต้องพบกับคลื่นลมแล้วก็ความลำบากในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่เป็นเวลากว่า เจ็ดสิบ วัน แต่พื้นที่แห้งก็ไม่โผล่มาให้เห็นแม้แต่เงาเลยนะคะ ภายใต้สถานการณ์ที่ทั้งหิวโหยแล้วก็เจ็บป่วย ทำให้ลูกเรือทั้งหลายเนี่ยต่างพากันสงสัยและก็ค่อยๆสิ้นหวัง พวกเขาเพียงแต่หวังว่าจะได้กลับบ้าน แล้วก็เอ่ยปากขู่กับโคลัมบัสว่าถ้าไม่ยอมสั่งให้เขาหันเรือกลับไปเนี่ย พวกเขาจะฆ่าโคลัมบัสให้ตาย เมื่อต้องเผชิญสถานการณ์เช่นนั้นนะคะ โคลัมบัสก็พูดกับลูกเรือว่าสหายเอ๋ย ขอเพียงพวกนายไว้ใจฉัน แล้วมุ่งหน้าไปทางตะวันตกอีกนิด พวกเราจะต้องเจอแผ่นดินแห่งใหม่อย่างแน่นอน พวกเราไม่ควรทิ้งแสงสว่างไสวข้างหน้าเพียงเพราะยังไม่เห็นแสงที่ปลายทาง ชัยชนะรอเราอยู่ข้างหน้าพวกเราจะยอมแพ้ไม่ได้ ท่าทีที่เปลี่ยนไปด้วยความมุ่งมั่นของโคลัมบัสนะคะ ทำให้คณะของเขาเนี่ยยอมที่จะเดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนในที่สุดนะคะ พวกเขาก็ได้เจอกับฝูงนกทะเลนะคะ ที่นำทางพวกเขาเนี่ยไปเจอแผ่นดินใหญ่ ในบางครั้งนะคะ ที่เรามักจะมองว่าสิ่งรอบๆตัวเราอะค่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง จึงเกิดความท้อแท้เกิดขึ้น แล้วก็เลือกที่จะยอมแพ้กับมัน แต่เรากลับมาพบภายหลังอะค่ะว่าความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ห่างจากเราเนี่ยไม่ไกลเลย มานั่งเสียใจตอนนี้มันก็แบบสายไปแล้ว ในช่วงเวลาสำคัญ ช่วงเวลาที่ต้องเสี่ยงตายมากที่สุด หรือช่วงเวลาที่จะต้องเจออุปสรรคเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นจุดวิกฤตที่มักจะนำเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จที่เราอาจจะมองไม่เห็น หากคุณล้มเลิกที่จะทำมันนะตอนนี้ค่ะ มันอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ มันเท่ากับว่าเราเนี่ยได้ละทิ้งความสำเร็จนั้นลงไป แต่หากคุณก้าวข้ามผ่านมันไปได้อะค่ะ เราอาจจะเจอแสงสว่างที่ปลายทาง เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณได้ละทิ้งความพยายามเนี่ย ความสำเร็จมันก็จะจากคุณไปเมื่อนั้น มีเพียงการยืนหยัดที่จะก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวเท่านั้น คุณก็จะเห็นอนาคตข้างหน้าที่รอคุณอยู่ เพราะฉะนั้นจงอย่ายอมแพ้กับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ อย่ายอมแพ้กับสิ่งที่คิดว่าไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้ เพราะบางทีทางที่คุณเดินอยู่อะค่ะ ความสำเร็จมันอาจจะอยู่แค่เอื้อม แต่ถ้าคุณหยุดยอมแพ้ล้มเลิก ไม่เดินต่อ มันเหมือนคุณทำความฝันของคุณให้มันลายหายไปในพริบตาณตอนนั้นเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตอย่างมีความหวัง เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง ว่าคุณสามารถที่จะทำได้ ไม่ยอมแพ้
เหมือนอย่างโคลัมบัสนะคะ ที่เขาไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคและความเหนื่อยล้า จนกระทั่งในที่สุดเขาและลูกเรือทั้งหมดนะคะ สามารถที่จะเดินเรือไปจนพบดินแดนแห่งใหม่นะคะ ซึ่งก็คือประเทศอเมริกาในปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ